สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ แฟนลิเวอร์พูลตอนนี้ไม่ได้ลุ้นแค่ว่าจะได้ใครใหม่อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าตัวเก่าตัวไหนจะย้ายทีมบ้าง เป็นเรื่องที่หลายคนใจคอไม่ค่อยดี ใช่ไหม <laughs> โอเคเราพอจะรู้กันอยู่นะครับว่าดาร์วินนูนเยสน่าจะย้าย ควีวินเคเลอร์ย้ายแน่นอนนะแบ็กซ้ายแอนดี้โรเบอร์สันกับคอสตาซิมิคาสก็คงมีคนหนึ่งต้องไปนะ แต่ตัวที่อาจจะส่งผลกระทบมากที่สุดถ้าย้ายทีม ก็คือหลุยส์ดิอาซหลุยส์ดิอาซนะครับดิอาซเนี่ยได้รับความสนใจจากบาร์เซโลนาและทีมในซาอุ ตัวเขาเองพูดตลอดว่ารักลิเวอร์พูลมีความสุขดีที่นี่นะแต่เมื่อวานนี้มันชักจะไม่แน่นะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าภรรยาของดิอาซคุณเกราปอนเซ่เนี่ย เธอโพสต์รูปโพสต์ข้อความลง ไอ จี นะครับสื่อความหมายเหมือนบอกลา เหมือนบอกลาลิเวอร์พูลนะ รูปเนี่ยเป็นรูปเกรากับลูกสองคนฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกกับหลุยส์ดิอาซโบกไม้โบกมือให้แฟนๆในแอนฟิลด์นะครับ ส่วนข้อความนะครับเธอโพสต์ว่าถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลที่สุดจะเหลือเชื่อ ตั้งแต่วันแรกที่พวกเรามาถึงก็ได้สัมผัสความหมายของการเป็นส่วนหนึ่งของทีม เรารู้ดีว่าสโลแกนของลิเวอร์พูลก็คือ You never walk alone แต่การได้ยินแฟนๆร้องเพลงนี้ในสนามด้วยหัวใจด้วยความรักมันทำให้ครอบครัวเราเชื่อสนิทใจว่าอยู่ที่นี่เราไม่เดียวดายแน่นอน แฟนๆไม่ใช่แค่เชียร์แต่ให้หมดทั้งใจ ทั้งหมดที่พวกคุณทำเพื่อหลุยส์ทำเพื่อครอบครัวของพวกเราคือสิ่งที่จะอยู่ในหัวใจของพวกเราทุกคนไปชั่วชีวิต ขอบคุณสำหรับทุกความรักทุกความเอาใจใส่ ทำให้เราอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน พวกคุณคือแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก โพสต์นี้ของภรรยาหลุยส์ดิอาซเนี่ยอาจจะเป็นคำขอบคุณธรรมดานะครับอาจจะไม่ได้แฝงความหมายอื่นก็ได้นะครับแต่หลังจากแฟนหงเห็นโพสต์เข้าให้เนี่ยมันกลายเป็นกระแสนะครับ คนเอาไปแชร์ต่อๆกันบอกว่าเฮ้ย เนี่ยเมียบอกลาแล้วเห็นไหม <laughs> เออ คนอ่านแล้วใจหายไง ตรงข้ามกับแฟนบาร์เซโลนาที่เข้ามาเม้นทันทีนะครับว่ายินดีต้อนรับสู่คาตาลุญญาอ่ะ คิดว่าไปบาร์ซ่าแน่นอนว่างั้นเถอะนะครับ <laughs> เรื่องหลุยส์ดิอาซจะย้ายหรือไม่ย้ายเนี่ย มีข่าวมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ช่วงหนึ่งมีรายงานว่าอาร์เนอร์สล็อตพร้อมปล่อยดิอาซเพราะว่ามีโคดี้กักโปอยู่นะ แต่บอร์ดบริหารอยากต่อสัญญานะครับนะความเห็นไม่ตรงกันนะครับโดยชมครับดิอาซอายุ ยี่สิบแปด หมดสัญญาปี สองพันยี่สิบเจ็ด เหลือสัญญา สอง ปีอ่ะถ้าไม่ต่อใหม่ภายในฤดูกาลหน้าเนี่ยปีต่อไปอาจจะยุ่งนะครับ ลิเวอร์พูลต้องไม่ปล่อยเรื่องยืดเยื้อไปถึงปีสุดท้ายของสัญญาเด็ดขาด ไม่งั้นอาจจะซ้ำรอยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็ได้นะ โอเคถ้ามาดูเหตุผลว่าทำไมควรต่อทำไมควรจะขายเนี่ยนะถ้าจะต่อก็คือ ดิอาซตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง peak เลยนะครับท่านผู้ชมครับกำลังอยู่ในจุดที่ดีที่สุดของตัวเอง เก่ง แล้วก็มีประสบการณ์นะครับ ถือว่าฝีเท้าระดับโลก world class ได้นะหลุยส์ดิอาซเนี่ยนะครับ แล้วเล่นได้หลายตำแหน่งนะทั้งริมเส้นนะแล้วก็ตรงกลาง เปิดบอลได้ยิงประตูได้นะครับนะ ส่วนเหตุผลที่อาจจะตัดใจขายก็คือ ขายตอนนี้มันได้ราคาไง <laughs> ใช่ไหมง่ายๆเลยนะครับ ขายตอนนี้ได้ราคานะ อายุ ยี่สิบแปดกำลังดีเลย ถ้าปล่อยไปถึง ยี่สิบเก้า หรือ สามสิบ เนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ค่าตัวเหมือนที่ได้ตอนนี้นะครับ หรือเผลอๆอาจจะไม่ได้เลยนะ <laughs> เออ อีกอย่างที่มีผลก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังจะได้ฟลอเรียนเวียสนะ แล้วก็อาจจะรวมถึงอูโกเอคิติเก้ด้วยนะครับ เวียสเนี่ยสามารถเล่นตำแหน่งหลุยส์ดิอาซได้นะครับ เป็นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายได้นะ ส่วนเอคิติเก้ก็เป็นหมายเลขเก้าธรรมชาตินะดิอาซไม่ต้องโดนโยกไปเล่นศูนย์หน้าจำเป็นอีกต่อไปแล้วนะ เหตุผลสองมุมนี้ครับท่านผู้ชมครับอาร์เนอร์สล็อตกับทีมงานเนี่ยต้องถกกัน แล้วสรุปว่าจะเอายังไงดีนะครับ จะปล่อยดิอาซหรือว่าไม่ปล่อยนะ ขายหรือไม่ขายอ่ะ อีกไม่นานน่าจะได้รู้กันนะครับ โอเค ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆนะครับลิเวอร์พูลนอกจากกำลังเร่งปิดดีลฟลอเรียนเวียสยังเดินเรื่องขอซื้อมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายบอร์นมัธไปด้วยนะครับ คือความแรงและความแพงของเวียสเนี่ย มันกลบข่าวเคอร์เคสไปหมดเลย แต่รายงานบอกว่าทุกอย่างคืบหน้าด้วยดีนะครับ ฟาบริซิโอโรมาโนกูรูตลาดนักเตะอัปเดตเรื่องหงส์กับเคอร์เคสว่าตกลงกันเรียบร้อยนะครับ บอกเรียบร้อยไม่มีปัญหานะครับ สัญญาส่วนตัวก็โอเคนะครับ มิลอสเคอร์เคสอยากมาลิเวอร์พูลเต็มแก่แล้ว <laughs> อยากมาเต็มที่แล้วนะ ตอนนี้ร้อยหงส์ตกลงราคากับบอร์นมัธอย่างเดียวนะครับ ค่าตัวตั้งไว้ประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์แต่อาจจะต่อรองกันได้นิดหน่อยนะ หงส์จวนจะได้ทั้งเคอร์เคสทั้งฟลอเรนเวียสแต่เตรียมขายประตูมือสองคุยเวนเคเลอร์นะครับ จะขายให้กับเบรนท์ฟอร์ด ตกลงค่าตัวกันได้แล้วนะครับ สิบแปด ล้านปอนด์คุยวินจะไปเป็นมือหนึ่งทีมพึ่งพิฆาตแทนมาร์คเฟลกเกนที่ย้ายไปอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะ คุยวินเคเลอร์เข้าอะคาเดมี่ลิเวอร์พูลตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ ยี่สิบหก นะ ลงตัวจริงช่วยทีมคว้าแชมป์คาราบาวครับได้สองหน เป็นจอมเซฟจุดโทษที่แฟนๆไม่ลืมแน่นอนนะครับ คุยวินไปเบรนท์ฟอร์ดก็จะได้เป็นตัวจริงอย่างที่เขาอยากจะเป็นนะครับ จะเป็นตัวจริงมือหนึ่งเต็มตัวสักทีนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลฤดูกาลหน้ามีจอร์จี้มามาดัชวิลลี่นะครับมาเป็นประตูคนใหม่ จะมาแย่งมือหนึ่งกับอาริซงในอนาคตนะ ส่วนเชลซี น่าจะได้เลียมดีแลปในสัปดาห์นี้นะครับ ดีแลปจะย้ายจากอิปสวิชมาเป็นกองหน้าคนใหม่ของทีมสิงห์บลูส์ ข่าวบอกว่าตกลงสัญญาส่วนตัวเรียบร้อยนะครับ ค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์นะ แต่ว่าต้องแบ่งให้แมนซิตี้ทีมเก่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย อย่างนี้อิปสวิชก็เหลือไม่เท่าไหร่เองนะครับเนี่ยนะ ดีแลปเตรียมตรวจร่างกายนะครับ และน่าจะเซ็นสัญญา หก ปีนะ ส่วนคนที่โอเคแน่นอนแล้วนะครับ ย้ายแน่ๆก็คือมัทธิวส์คุนญ่านะครับโดยชมครับ ยืนยันไปอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนนะ ปีศาจแดงเมื่อวานนี้ยืนยันได้ตัวมัทธิวส์คุนญ่านะครับกองหน้าทีมชาติบราซิลจากวูฟแฮมตัน หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์นะแบ่งจ่าย สาม งวดนะครับ งวดละ ยี่สิบ กว่าล้านนะ สามงวดจ่ายภายในเวลา สอง ปี <laughs> น่าจะมาใส่เบอร์ สิบ แทนมาคัส แรชฟอร์ดนะครับ มัทธิวส์คุนญ่าอายุ ยี่สิบหก ฤดูกาลที่ผ่านมายิง สิบเจ็ด ประตู หก แอสซิสต์จาก สามสิบหก นัดให้กับวูฟแฮมตันนะ ผีได้คุนญ่ามาแล้วนะครับ เป้าหมายต่อไปอาจจะเป็นไบรอันเอมเบอร์โมนะครับปีกจอมถล่มประตูของเบรนท์ฟอร์ดนะ ส่วนพวกที่จะโดนขายเอาเงินมาหมุนนะครับ เพียบเลย มาคัส แรชฟอร์ดนะ อันโตนี่นะครับ เจดอนซานโช อเลฮันโดร กานาโช และอาจจะรวมถึงบรูโน่นะครับ อัลฮิลาลพร้อมทุ่มร้อยล้านปอนด์เพื่อบรูโน่นะ บรูโน่ล่าสุดเนี่ยแฟนผีเห็นแล้วเสียวนะครับ ไปดินเนอร์ฉลองวันเกิดเจาคันเซโล เพื่อนร่วมทีมชาติโปรตุเกส อดีตแบ็กซ้ายแมนซิตี้นะครับ เจ้าคันเซโลตอนนี้เล่นให้กับอัลฮิลาล นะ เล่นในซาอุกับทีมอัลฮิลาลนะครับ เจ้าคันเซโลเนี่ยคนเห็นภาพแล้วโอ้โหบอกเจ้าคันเซโลนี่มัน spy ชัดๆเลย มันต้องมากล่อมบรูโน่ให้ไปเล่นซาอุด้วยกันแน่นอน <laughs> ไม่รู้ยังไง คือเขาเป็นเพื่อนกันแหละใช่ไหมล่ะ จะถามว่าจะคุยเรื่องซาอุไหม ผมว่าก็คงคุย แต่อยู่ที่บรูโน่นะครับ ว่าจะตัดสินใจยังไงนะครับ โตๆกันแล้วไงใช่ไหม ปารีสแซงต์แชร์แมงแชมป์ยุโรปทีมใหม่นะครับ แห่ฉลองแชมป์เมื่อวานนี้อย่างยิ่งใหญ่เลยนะ คือเดินทางจากมิวนิกนะครับ กลับถึงปารีสตอนบ่าย ลงเครื่องเสร็จ ขึ้นรถบัสเปิดหลังคาแห่เลยนะครับท่านผู้ชมครับนะไม่ต้องกลับบ้านกันแล้วครับ ลงเครื่องปุ๊บนะขึ้นรถบัสแห่ฉลองแชมป์เลยนะ แฟนๆเนี่ยมารอตั้งแต่ที่สนามบินนะครับนะ ทีมก็ขึ้นรถไปเริ่มแห่จากถนนชองเอลิเซ่นะครับ คนมากันเป็นแสนเลยนะขบวนแห่นี่ไปจบที่ประตูชัยนะครับ จากนั้นไปพบท่านประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงนะครับ ส่วนช่วงค่ำสองทุ่มครึ่งเปเชไปฉลองต่อที่สนามปาร์คเดปรังบ้านตัวเองนะครับ แสงสีเสียงจัดเต็มเลยนะครับ ดีเจสเน็กมาเปิดเพลงด้วยนะครับ ช่วงพิธีการเนี่ยโอเคกัปตันทีมมาคินยอสกับประธานสโมสร นาเซอร์อัลคิไลฟี่นะครับ ถือถ้วยแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกเดินออกมากลางสนามนะครับ กลางสนามมีมีเวทีอยู่นะครับนะ วินาทีนั้นเนี่ยสนามปาร์คเดแปรงนะครับจากสนามบอลกลายเป็นปาร์ตี้ท่ามกลางแฟนๆเกือบ ห้าหมื่น คนนะบรรยากาศน่าประทับใจนะครับ เปเชปิดท้ายงานด้วยการให้นักเตะทุกคนนะครับถือถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกเดินขอบคุณแฟนบอลไปรอบๆสนามนะครับ ยิ่งใหญ่ประทับใจนะครับในสนามปาร์คเดแปรงแต่ว่าข้างนอกสนามนะครับตามท้องถนนในปารีสเนี่ย ตีกันเละเทะเลย แฟนเปเชกลุ่ม hardcore ครับรวมทั้งพวกแก๊งอันธพาลเนี่ยมันออกมาผสมโรงนะครับ ก่อเหตุจลาจลสองวันติดๆนะ เมื่อคืนวันเสาร์หลังจากเปเชได้แชมป์นะครับแฟนๆเนี่ยมีทั้งตีนกลางถนนแล้วก็เผาบ้านเผาเมืองนะครับนะบนถนนรถก็วิ่งไปนะครับไอ้พวกอันธพาลก็ออกมาวิ่งไล่ตีกันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วไม่ใช่แค่ในปารีสครับ เมืองอื่นก็มีเหตุการณ์วุ่นวายนะอย่างที่เมืองดักส์ครับทางตะวันตกเฉียงใต้ของฝรั่งเศสเนี่ยวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปีถูกแทงเสียชีวิตนะครับถูกแทงที่ท้องนะ ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ ส่วนที่ปารีสก็มีวัยรุ่นขี่สกูตเตอร์ชนกับรถยนต์นะครับขณะฉลองแชมป์เสียชีวิตเช่นเดียวกัน เสียชีวิตไปสองรายนะครับล่าสุดเนี่ยนะ เหตุการณ์วุ่นวายมีผู้บาดเจ็บประมาณสองร้อยห้าคนนะครับพวกขาโหดโดนจับไปสองร้อยเก้าสิบสี่ราย มีตำรวจบาดเจ็บสาหัสจากการโดนพลุปาใส่นะครับเจ็บที่ตากับศีรษะตอนนี้อาการโคม่าอยู่นะครับ อันนี้คือหลังจาก ได้แชมป์นะครับคืนวันที่ได้แชมป์เนี่ยส่วนช่วงแห่แชมป์เมื่อวานนี้นะครับมีเผารถนะมีตีกับตำรวจนะครับขว้างทุกอย่างที่อยู่ใกล้มือเข้าใส่ตำรวจนะครับก็เลยเจอยิงแก๊สน้ำตานะครับเจอฉีดน้ำใส่นะแตกกระจายเลยนะครับท่านผู้ชมครับโดนตำรวจเอากระบองตีนะครับเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายนะ ท่านประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอมานูเอลมาครงนะครับออกมาประณามพวกที่ก่อความวุ่นวายว่าไม่ใช่แฟนบอลที่แท้จริงนะ ทำชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะครับ <laughs> เออแต่มันก็มีหลายกลุ่มอ่ะกลุ่มที่ดีก็มีนะครับกลุ่มดีๆเขาก็แค่ร้องเพลงดีใจฉลองเฮฮานะครับแต่พวกอันธพาลแล้วก็พวกแก๊งเนี่ย นะมันสร้างความวุ่นวายป่วนเมืองนะครับนะน่าเสียดายนะครับโอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับพรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิมครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ